นี่เราออกจากเอ่อ ที่พักครับไปบ้านแสงแล้วก็ไปกับบ๊อบบี้นะครับ เราจะไป meeting นะครับปาร์ตี้เล็กๆนั่งคุยกันแล้วก็ เอ่อ ต้มไก่ <laughs> แต่วันนี้วันศีลนะครับไม่แน่ใจว่าต้องไปซื้อที่ตลาดค่าไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะ อันนี้น่าจะคุ้นมากนะครับก็เข้า ค่อนข้างจะกลมกลืนนะครับแล้วก็มีแสงนั่งไปเป็นเพื่อนนะครับ แต่ว่าคุณลอยเขาขี่ขวาครั้งแรกในชีวิตนะครับ เป็นไงครับตื่นเต้นไหม
เต้นครับ
ตื่นเต้นนะครับแสงก็ตื่นเต้นที่ได้ซ้อนท้ายเพราะว่าเฮ้ยมันจะพาเราไปฮอดบ้านบอกว่านะครับ
โตเลย
นี่คุณลอยก็กำลังตกลงกับแสงว่าเออพี่เนี่ยจะพาไม่หลงแล้วก็ไม่เป็นอะไรจะสามารถเดินทางโดยปลอดภัย เพราะพี่ลอยก็ค่อนข้างจะ
เต้นเปิดประตู
ถนัดในเรื่องของเอ่อซ้อนผู้สาวนะครับซึ่งแกก็ถนัดมาก
ครั้งแรกที่ขับที่ลาวแล้วก็มีผู้สาวซ้อนด้วย
นะแกก็พยายามปลอบใจแสงอยู่ว่าไม่ต้องคิดมากนะฮะเพราะว่า
มือนี่เกาะเลย
แสงก็ไม่ได้คิดอะไรเลยมือเกาะเบาะแน่นเลยนะครับ เราก็เห็นว่าที่แยกนะครับ นะครับเราก็สื่อไปเลยนะครับตอนนี้เราก็นั่งมอไซค์กัน นี่นะครับ นี่บรรยากาศครับ เอ่อชาวพี่น้องสามล้อนะครับ นี่ครับฝรั่งชาวต่างชาติ นี่ก็เป็นรถที่จอดอยู่ข้างทาง เยอะแยะเลยนะครับ ก็ วิถีชีวิตพี่น้องประชาชนครับในช่วงตอนเย็น เราก็จะรอติดไฟแดงนะครับเล็กน้อย อันนี้เราก็จะเห็นว่ามีป้ายเลี้ยวขวาได้ เลี้ยวขวาได้ต้องระวัง จะเห็นว่า อันนี้สาวๆครับเราจะเห็นว่าจอดอยู่ข้างหน้า
แบบแบบจอดจอด จอดติดไฟแดงก็มีผู้สาววิ่งออกมา อีอาอีอาเลย
ไม่มี
ไอ้อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็เป็นภาษานะครับท้องถิ่น
สาวท่องเที่ยวเหรอ
แล้วออกจากไฟแดงแล้วครับ ก็ไปเรื่อยๆนะครับ ขี่แซงสาวๆด้วยนะครับ อากาศก็กำลังดีครับไม่ร้อนไม่หนาวแล้วก็เย็นสบายมาก นี่ก็จะเป็นน้องนักเรียนนะครับ นาฏศิลป์ เห็นไหมครับนาฏศิลป์ นี่เป็นสถานี ปั๊มจ่ายน้ำมันแล้วก็มีร้านล้างรถนะครับ มีร้านล้างรถด้วย วิ่ง เลาะมาตรงกลางถนน มีดีแม็กด้วย พอดี ที่เราก็จะเจอสาวๆอยู่หน้านะครับซึ่งรอเลี้ยวอยู่
ไปไม่ได้เลย ถ้าตำรวจไม่มีเขาก็จะมีกล้องจับ มาเลยเขาก็จะส่งข่าวที่บ้าน ก็จะมาเลย
จะเป็นร้านค้าครับที่อยู่ข้างทาง นี่รถรถบัสโอ้โหจอดแนบกันมากเลยครับแทบจะเบียดกันเลย ร้านอาหารครับเล็กๆร้านอ่าร้านผลร้านดอกไม้ครับดอกไม้มาให้ไหว้พระ กระทง ก็เห็นมีรถใหญ่ข้างหน้านะครับเลี้ยวขวางถนนอยู่นะครับ ก็อาจจะทำให้มีปัญหาเล็กน้อยนะครับในจราจร รถใหญ่มากนะครับแล้วก็ยาวด้วย นั่นเป็นรถห้องเย็นนะครับเขียนว่าโคจิมะนะครับก็เปิดไฟไว้ รู้สึกว่าจะขึ้น ไปแล้วติด ฟุตบาทนะครับ ไม่สามารถที่จะ ไปได้
ข้างหน้าจะเป็นพระธาตุหลวง
นะ
พระธาตุหลวง
อย่างก็
พระธาตุหลวง
พระธาตุหลวงเอออันมีชื่อเสียงนั่นบอก ใส่ด่ะใส่ล่ะ เออพระธาตุหลวง นี่เราจะเห็นพระธาตุหลวงครับบอบบี้บอกว่ามีพระธาตุหลวงซึ่งท่านทุกท่านที่มาเที่ยวลาวจากหนองคายก็จะมาไหว้กัน เป็นบรรยากาศนะครับยามเย็นครับที่เวียงจันทน์นะครับ บรรยากาศ มีงานด้วยนะครับ
พระธาตุหลวง
งานพระธาตุหลวงนะครับพี่น้องครับช่วงนี้ผมมาก็มีงานพระธาตุหลวงพอดีก็รถติดครับอันนี้คืองานพระธาตุหลวงครับ เออเหมือนงานวัดบ้านเราครับงานพระธาตุหลวง ก็มีเครื่องเล่นนะครับซึ่งคนสิหลายบ่
ปลาโป่ง
อีหลีตัวเนาะ
จากปลาโป่งเนาะ
นี่ก็จะมีพี่น้องประชาชนนะครับ รอเลี้ยว
ใช่ มาปลาโป่ง
นี่งานพระธาตุหลวงนะครับ ปีละครั้งอ๋อ นี่งานพระธาตุหลวงครับ ฮุนไดอีแลนท่า งานพระธาตุหลวงนะครับ นี่เรากำลังจะเห็นพระธาตุหลวง นี่เป็นพื้นที่ที่ปรับปรุงอยู่ครับนี่พระธาตุหลวงครับ เราจะเห็นช่อพระธาตุหลวงพระธาตุหลวงเหลืองๆอยู่นะฮะ ซึ่งเขาจัดงาน คือใกล้ๆนะครับเพราะว่ากลัวว่าบริเวณนี้อาจจะยังไม่สะดวกปรับปรุงพื้นที่อยู่ พระธาตุหลวงครับ นี่ครับพระธาตุหลวงครับตอนนี้ล้อมรั้วอยู่นะครับ ไม่สามารถมองเห็น โอเคด้านหน้าครับก็จราจรครับข้างครับหลังจากเลิกงานนะครับ ที่นี่ก็จะมีผู้คนมากมาย นี่ก็ น้องน้องมูลแคร์ของเรานะครับน้องแสงแล้วก็คุณสัญชัยนะครับ บรรยากาศ ตอนนี้แสงก็เก่งเลยนะครับเพราะว่าพี่ลอยรถเก่งตัดหน้า
ของก็เก่งขวาเนี่ย
นี่ก็มีการก่อสร้างครับรถเครน เป็นโครงการขนาดใหญ่นะครับ